เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เทศบาลเมืองบ้านทุ่ม ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม และนายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เข้าคูหารับบัตรสองใบ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี กากบาทได้หนึ่งคน บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม กากบาทเลือกได้ไม่เกิน หก คน เลือกคนดี มีความสามารถเข้าไปบริหารและพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมประชาธิปไตย ร่วมใจไปเลือกตั้ง แล้วอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และนำบัตรประชาชน หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ไปด้วยนะคะ